Good morning ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการ Say Hi ค่ะ ในค่ำคืนวันนี้นะคะติ๊กจะพาคุณผู้ชมค่ะมาท่องเที่ยวค่ะในคอนเซปต์ของรายการของเรานะคะตะลุยทุกที่ตะลุยทุกแห่งตะลุยทุกเรื่องราวค่ะ ในวันศุกร์แบบนี้นะคะติ๊กก็ต้องหาเรื่องสุขๆมาให้คุณผู้ชมก่อนนอนนั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะติ๊กจะพาคุณผู้ชมค่ะมาท่องเที่ยวกันที่ริมทะเลสาบที่ขึ้นชื่อว่าสวยที่สุดแห่งหนึ่งในโลกค่ะของประเทศออสเตรียค่ะ ที่นี่ก็คือเมืองฮัลล์ตัทท์นั่นเองค่ะ งั้นเราไปชมภาพตัวอย่างก่อนดีไหมคะว่าวันนี้ติ๊กพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูมุมมองไหนสวยๆกันบ้างค่ะ ภาพ background ข้างหลังนะคะ เป็นริมทะเลสาบที่อยู่ท่ามกลางหุบเขานะคะ อันนี้เพิ่งต้นทางอย่าเพิ่งแวะเลย กว่าจะถึงปลายทางนี้คงแวะหลายร้านนะคะ นี่เป็นร้านขายของ souvenir ต่างๆ ใครอยากจะซื้อของฝากนะคะ ของเมืองนี้ก็ได้ค่ะ เมืองซาลซ์บูร์กนี้นะคะ ปัจจุบันนี้ค่ะเขาก็จะแบ่งนะคะ เมืองเป็นสองข้างด้วยกันก็คือฝั่งเมืองเก่าแล้วก็ฝั่งเมืองใหม่นั่นเองค่ะ เป็นไงคะคุณผู้ชมค่ะได้ชมภาพตัวอย่างกันไปแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะติ๊กยืนอยู่ริมทะเลสาบที่เขาบอกว่าได้ขึ้นชื่อว่าติดหนึ่งในทะเลริมทะเลสาบที่สวยที่สุดในโลกนะคะ ก็อยู่ที่ออสเตรียแห่งนี้นั่นเองค่ะ ริมทะเลสาบตรงนี้นะคะก็คือ Hallstatt See นั่นเองค่ะ นี่สวยงามไหมคะคุณผู้ชมคะภาพด้านหลังนะคะเป็นภาพที่อยู่ในโปสเตอร์นะคะ ที่เราเห็นทั่วๆไปของการท่องเที่ยวนะคะ หลายๆคนนะคะถ่ายภาพมุมนี้ไปนะคะ ลงทั้งโซเชียลต่างๆ ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นมุมยอดฮิตมากๆ จนองค์การยูเนสโกนะคะ ให้การยอมรับขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกค่ะในปี 1997 ด้วยนะคะ ในประเภทของภูมิประเทศและวัฒนธรรมนะคะ ภาพ background ข้างหลังนะคะ เป็นริมทะเลสาบที่อยู่ท่ามกลางหุบเขานะคะ แวดล้อมไปด้วยบ้านอาคารที่เป็นเอกลักษณ์เขาเรียกเป็นสไตล์ของ Alpine นั่นเองค่ะ เป็นบ้านที่สร้างลดหลั่นกันตามไหล่เขาที่ยื่นลงไปนั่นเองค่ะ และก็จะมียอดของหอนาฬิกาตรงนั้นก็เป็นโบสถ์นะคะ ที่เป็นหนึ่งในเอกลักษณ์ของริมทะเลสาบแห่งนี้ค่ะ ไหนๆเรามายืนจุดตรงนี้นะคะเขาจะมีป้ายหินแท่นหินนะคะที่ระลึกค่ะก็คือจักรพรรดิฟรานโจเซฟที่1นะคะแล้วก็พระจักรพรรดินีซีซี่เคยมาพักผ่อนนะคะที่นี่ค่ะซึ่งพระจักรพรรดินีเป็นคนที่ชื่นชอบหงส์มากค่ะจึงนำมาปล่อยไว้ที่นี่นะคะซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่สวยงามแล้วก็เข้ากับบรรยากาศด้วยล่ะค่ะสวยอ่ะเป็นวิวที่สวยมากเลยอ่ะขอแชะภาพเก็บไปฝากคุณผู้ชมสักหน่อยดีกว่าค่ะ ยืนมองนะคะครึ่งชั่วโมงก็ไม่มีเบื่อเลยตรงนี้ บริเวณ Hallstatt แห่งนี้นะคะก็อยู่ในส่วนของ Upper Austria นะคะ1ใน 9 รัฐของประเทศออสเตรียนั่นเองค่ะก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวนะคะที่เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของประเทศออสเตรียค่ะถ้าคุณผู้ชมนะคะมาลงที่ออสเตรียนะคะก็อย่าลืมแวะมาที่นี่ค่ะและบ้านเรือนเหล่านี้นะคะส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีการขายต่อค่ะมักจะตกทอดรุ่นสู่รุ่นนะคะเขาจะไม่ค่อยย้ายไปไหนกันค่ะเขาก็จะอยู่นะคะบางหลังก็เปลี่ยนเป็นร้านค้าร้านรวงนะคะเป็นโรงแรมต่างๆแต่ว่ายังคงเอกลักษณ์นะคะทุกอย่างเนี่ยค่ะเป็นสไตล์แบบดั้งเดิมไว้อยู่ค่ะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะคะเดินเข้าไปบริเวณถนนตรงนี้นะคะ House Sea Hallstatt ค่ะเป็นถนนทางเดินเล็กๆเข้าไปในหมู่บ้านนะคะไปดูเรื่องราวของวัฒนธรรมของเขาค่ะแต่เดิมนะคะบริเวณแห่งนี้ค่ะเป็นเหมืองแร่เกลือนะคะในสมัยเมื่อ 7,000 ปีที่แล้วนั่นเองค่ะแน่นอนค่ะในหมู่บ้านนี้นะคะก็จะมีเกลือร้านเกลือเล็กๆขายค่ะตามชุมชนต่างๆนำมาขายอยู่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวติ๊กจะพาคุณผู้ชมนะคะไปตามทางเดินนะคะถนนที่ชื่อว่า SeestraBe นั่นเองค่ะเป็นถนนเล็กๆนะคะในหมู่บ้านชนบทแห่งนี้ค่ะระยะทางประมาณแบบ500 เมตรได้ค่ะเราเดินไปเรื่อยๆก็น่าจะถึงเห็นของอะไรแล้วก็แวะกันค่ะ อันนี้เพิ่งต้นทางอย่าเพิ่งแวะเลย กว่าจะถึงปลายทางนี้คงแวะหลายร้านนะคะนี่เป็นร้านขายของ souvenir ต่างๆใครอยากจะซื้อของฝากนะคะของเมืองนี้ก็ได้ค่ะนี่ค่ะเป็น magnet ลวดลายต่างๆน่ารักเชียวเป็นโปสการ์ดเป็นวิวที่เรามาถ่ายกันที่เป็นวิวยอดฮิตมากๆ โอ้ยแค่ปากทางเองไปข้างในก่อนค่ะ บ้านแต่ละหลังก็มีเอกลักษณ์เป็นของเขานะคะนี่คือบ้านสไตล์ของแอลพายนั่นเองค่ะก็จะมีไม้เลื้อยบ้านนี้สวยมากเลยต้นไม้เขาเลื้อยขึ้นมาแล้วเขาตัดแต่งนะคะให้เป็นรูปทรงแบบที่สวยงามมากๆนอกจากบ้านน่ารักแล้วมองเห็นวิวตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเทือกเขาที่แวดล้อมไปด้วยขุนเขาปกคลุมไปด้วยหิมะบนยอดนะคะและน้ำเนี่ยค่ะสะท้อนนะคะเป็นเหมือนเงากระจกเลยค่ะ เก๋ไก๋ เดี๋ยวขอถ่ายบ้านเก็บไว้ด้วยบ้านก็เก๋ ร้านนี้ก็ขายของน่ารักน่ารักกุ้งกิ้งฟุ้งฟิง ตะมูตะมิ นี่ อ๋อนี่ไงเกลือเกลือนี่จะมีขายพวกเกลือที่เป็นแบบว่า symbol ของที่นี่นะคะเขาก็ใส่บรรจุภัณฑ์ที่น่ารักนะคะขวดก็สามารถเก็บเป็นที่ระลึกได้นี่มันมีเกลือหลากหลายแบบด้วยนะคะลองซื้อดูว่าชอบเกลือแบบไหนเป็นกระปุกแบบนี้ที่ไปบิดบิดเลยก็ได้ หรือจะเป็นก้อนผลึกแบบนี้เอาไปขูดก็ได้ค่ะบางคนชอบทานเกลือแบบนี้ค่ะที่นำไปขูดขูดทำเป็นที่ใส่เทียนก็ได้มีหลากหลายรูปแบบ ร้านนี้เป็นร้านขายเกลือทั้งหมดเลยค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไหนๆแล้วก็เข้าไปดูเลยดีกว่าค่ะ โอ้ยขวดเขามีหลายลายนะสีสันสวยงามน่าซื้อเก็บไปฝากจังเลยเนี่ยบางอย่างเขาเอานำเกลือมาใส่เจาะไฟโปร่งแสงก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งค่ะเขามีของที่ระลึกอื่นๆด้วยนะคะไปดูกันค่ะ นอกจากเกลือนะคะร้านนี้ก็ขายสบู่นะคะกลิ่นหอมเชียวค่ะสบู่ของเขาก็ทำหลากหลายรูปแบบนะคะที่นำไปโชว์ไปใช้ด้วยก็ได้นะคะน่ารักเชียวเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะแต่มีเรื่องราวที่น่ารักมีความแบบมุ้งมิ้งอยู่ในตัวเองค่ะ สนับสนุนโดยกระเป๋านักเรียนและถุงเท้านักเรียนตราด็อกเตอร์ ช่วงที่ผ่านมานะคะเราก็ได้เดินชมวิวทะเลสาบและเดินชมถนนช้อปปิ้งกันไปแล้วนะคะช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวติ๊กจะพาคุณผู้ชมนะคะไปเดินเล่นกันอีกนิดแล้วก็ไปเที่ยวเมืองใกล้ๆกันต่อเลยค่ะ ก็จะมีร้านขายของพวก souvenir ตลอดทางเลยค่ะแต่ที่นี่เขาจะขายชุดประจำชาติด้วยแบบนี้จะเป็นชุดแบบว่าที่ผู้หญิงเขาใส่นะคะชุดชาวบ้านน่ารักทีเดียวนี่ของเด็กๆค่ะหรือว่าใครนะคะอยากจะแต่งกายแบบนี้ก็ได้ตรงนี้ค่ะเขาก็มีที่ป้ายให้เช่านะคะเช่าชุดแล้วก็ถ่ายเดินกับบรรยากาศแบบนี้คล้ายๆมีอารมณ์คล้ายๆกับญี่ปุ่น ที่แบบว่าใส่กิโมโนแล้วเดินตามบรรยากาศนะคะของเมืองนั้นๆนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราเดินตามทางตรงนี้ไปเรื่อยๆค่ะก็จะเจอกับจัตุรัสใจกลางเมืองเลยค่ะก็จะแบบว่ามีลานอยู่ตรงกลางเดี๋ยวไปตรงนู้นกัน ตรงนี้ก็เป็นย่านธุรกิจของเขาค่ะ ตั้งแต่ดั้งเดิมมาแล้ว อันนี้ก็เป็น Hallstatt Museum ค่ะ เราเดินมาถึงนะคะเกือบปลายถนนค่ะบริเวณใจกลางจัตุรัสตรงนี้นะคะเราจะเห็นโบสถ์นะคะที่เราเห็นตรงริมทะเลสาบก่อนทางเข้ามาจะเห็นยอดนะคะที่มีหอนาฬิกาตรงนี้ก็คือโบสถ์ที่ชื่อว่า Evangelical นั่นเองค่ะเป็นโบสถ์ของนิกายโปรเตสแตนต์นั่นเองค่ะลักษณะของตัวอาคารนะคะก็จะเป็นนีโอโกธิกนั่นเองค่ะก็เป็นโบสถ์เก่าแก่ประจำเมืองนะคะของชาว Hallstatt แห่งนี้ค่ะ ไปงั้นเดี๋ยวเราเข้าไป ข้างในกันสักนิดนึงค่ะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณนะคะจัตุรัสของเขาค่ะแต่เดิมตรงนี้จะมีรูปปั้นนะคะแต่ตอนนี้เขาคงปิดไม้ปิดไปแล้วคงจะมีการปรับปรุงซ่อมแซมค่ะเราเลยไม่ได้เห็นรูปปั้นใจกลางจัตุรัสแห่งนี้ค่ะซึ่งซ้ายมือของเราก็คือโบสถ์ที่เราเห็นนะคะริมทะเลสาบเนี่ยค่ะฝั่งนี้ค่ะ อันนี้ด้านหลังโบสถ์นะคะเมื่อสักครู่ที่เราถ่ายด้านหน้าค่ะด้านหลังโบสถ์ก็ติดริมทะเลสาบตรงนี้เลยค่ะบรรยากาศดีอะชอบมันเป็นแบบหมู่บ้านเล็กๆอากาศสดชื่น จากเมื่อสักครู่นี้นะคะที่เมืองฮัลล์ตัทนะคะของประเทศออสเตรียค่ะคราวนี้นะคะติ๊กก็ขับรถค่ะมาไม่ไกลนะคะเป็นเมืองที่ติดติดกันค่ะใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงนะคะก็มาถึงเมืองที่ชื่อว่าซาลซ์บูร์กนั่นเองค่ะเมืองนี้ก็มีเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจมากมายเลยล่ะค่ะงั้นเราไปท่องเที่ยวกันต่อที่เมืองซาลซ์บูร์กแห่งนี้ค่ะ เมืองซาลซ์บูร์กแห่งนี้นะคะก็เป็นเหมืองเกลือเก่านะคะในยุค 7,000 ปีที่แล้วนั่นเองค่ะเมืองซาลซ์บูร์กนี้นะคะปัจจุบันนี้ค่ะเขาก็จะแบ่งนะคะเมืองเป็นสองข้างด้วยกันก็คือฝั่งเมืองเก่าแล้วก็ฝั่งเมืองใหม่นั่นเองค่ะโดยที่มีแม่น้ำนะคะไหลผ่านบริเวณกลางเมืองเลยค่ะถ้าแสงจริงๆอ่ะตอนเช้าๆเนี่ยนะคะแสงกระทบกับน้ำเราจะเห็นว่าแม่น้ำเนี่ยจะเป็นออกสีเขียวมรกตค่ะเพราะว่ามีแร่เกลือนั่นเองค่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะคะอาคารบ้านเรือนค่ะสองฝั่งของถนนนะคะรวมไปถึงช่องต่างๆเนี่ยค่ะที่นี่ถือได้ว่าเป็นเมืองแห่งบาร็อกเพราะว่าอาคารบ้านเรือนค่ะจะเป็นสไตล์ของบาร็อกนั่นเองค่ะ เราสามารถเดินเล่นนะคะสองฝั่งของเมืองได้สบายเลยค่ะหรือว่าจะเช่ารถจักรยานขี่ก็ได้นะคะเพราะว่าทุกที่เนี่ยค่ะก็จะลิงก์กันไปหมดนะคะใครขยันเดินก็ถือว่าออกกำลังกายกันแล้วกันค่ะนี่คุณผู้ชมค่ะถ้าเรามองย้อนกลับไปตรงนู้นค่ะข้างบน ผ่านช่องตึกตรงนั้นไปนะคะเราจะเห็นตรงนั้นก็คือป้อมปราการค่ะหรือว่าโฮเฮนซาลซ์บูร์กนั่นเองค่ะเป็นป้อมปราการที่เขาบอกว่าเป็นป้อมปราการเดียวนะคะที่เหลืออยู่ที่บอกว่ายังคงสภาพเดิมที่สวยที่สุดค่ะนี่ข้างบนนั้นค่ะ แล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่แสดงถึงมหาอำนาจนะคะของเจ้าชายสั่งสร้างนะคะตั้งแต่ในปี 1077 นั่นเองค่ะ เราข้ามสะพานข้ามถนนมานะคะก็ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์กลางนะคะการค้าการช้อปปิ้งนะคะตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ 15-18 เลยค่ะสองข้างทางเราก็เลี้ยวได้หมดนอกจากนี้นะคะถนนเส้นนี้ก็ยังเป็นบ้านเกิดของโมซาร์ทค่ะเดี๋ยวติ๊กจะพาคุณผู้ชมไปชมกันนะคะซึ่งเขาอยู่บ้านเลขที่ 9 ค่ะแต่ก่อนที่จะไปนะคะติ๊กพาคุณผู้ชมเดินบนถนน shopping street แห่งนี้ก่อนค่ะบนถนนแห่งนี้ชื่อว่า Getreidegasse นั่นเองค่ะ Getreidegasse เอกลักษณ์ของถนนเส้นนี้ล่ะคะตามติ๊กมาค่ะ สัญลักษณ์ของถนนเส้นนี้นะคะก็คือป้ายที่บอกว่าแต่ละร้านนั้นขายอะไรนั่นเองค่ะ ข้างบนเนี่ยค่ะ ซึ่งเป็น original มากๆนะคะ มีมาตั้งแต่ในศตวรรษที่ 15-18 แล้วค่ะ แต่ถ้าเป็นของเก่าแก่จริงๆค่ะ บางร้านเนี่ยขายรองเท้าก็จะเป็นรูปรองเท้า ขายร่มก็จะเป็นรูปร่มอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้คนสมัยก่อนเนี่ยเวลาจะเข้าร้านไหนก็จะได้รู้ทันทีว่าร้านนั้นขายอะไร ปัจจุบันนี้ก็จะเป็นป้ายบอกแต่ละร้านว่าร้านชื่ออะไรค่ะ แต่ว่ายังคงโครงสร้างเหล็กนะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์แบบนี้บนถนนเส้นนี้ไว้อยู่ค่ะ ช่วงที่แล้วนะคะ เราได้เดินเที่ยวบนถนนช้อปปิ้งกันจนเพลิน เดี๋ยวช่วงนี้ค่ะ เราจะไปดูบ้านเกิดของโมซาร์ทเสร็จแล้วนะคะ เราไปเดินเที่ยวสวนสาธารณะใจกลางเมืองกันต่อเลยค่ะ ถนนสายช้อปปิ้งนี้นะคะ ระหว่างทางที่เราเดินค่ะ คุณผู้ชมคะถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีๆ จะผ่านบ้านหลังนึงนะคะ ที่เป็นกำแพงสีเหลืองแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าเป็นบ้านใคร บ้านหลังนี้นะคะไม่ได้ใบ้หวยค่ะ เป็นบ้านเลขที่ 9 ค่ะ ซึ่งเป็นบ้านเกิดของวอล์ฟกัง อามาเดอุส โมซาร์ทหรือบ้านเกิดของคุณโมซาร์ทนั่นเองค่ะ นักประพันธ์เพลงนะคะ นักแต่งเพลงนะคะ ที่มีชื่อเสียงระดับโลกเลยล่ะค่ะ เขาเกิดที่ประเทศออสเตรียแห่งนี้ และนี่ก็คือเป็นบ้านเกิดของเขาที่เขาอาศัยอยู่ คือไม่ได้ทั้งตึกนี้นะคะ เป็นบ้านเกิดของเขาเป็นอพาร์ตเมนต์ค่ะ สมัยก่อนนี้เขาเช่าอยู่ประมาณชั้น 3 จนเขาอายุได้ประมาณ 17 ค่ะ เขาจึงย้ายไปอยู่บ้านหลังใหม่ที่ใหญ่กว่านั่นเองค่ะ แต่ที่นี่ก็ยังเก็บเรื่องราวของเขานะคะ ตั้งแต่เกิดไว้ค่ะ โดยเฉพาะเครื่องดนตรีที่เขาเล่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไวโอลินหรือเปียโนนั่นเองค่ะ และบนถนนเส้นนี้นะคะ พูดถึงโมซาร์ทแล้วจะต้องพลาดไม่ได้ บนถนนเส้นนี้นะคะ จะมีของขายเกี่ยวกับโมซาร์ทเยอะแยะมากมายค่ะ เกี่ยวกับนักประพันธ์เพลงคนนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินข้ามสะพานนี้ไปนะคะ ไปทางด้านฝั่งนู้นนะคะ จะไปสวนค่ะที่ชื่อว่า Mirabell นะคะ Palace and Garden นั่นเองค่ะ ที่นี่ก็บอกว่าเป็นหนึ่งในฉากนะคะดังของหนังเรื่อง The Sound of Music นั่นเองค่ะ งั้นเดี๋ยวเราเดินไปฝั่งนู้นกันค่ะ สะพานที่เราข้ามเมื่อสักครู่ฝั่งนู้นจะเป็นสะพานคนเดินข้ามด้วยก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นรถข้ามค่ะ แต่ฝั่งนี้จะเป็นคนข้ามกับจักรยานนะคะ แต่ที่สำคัญคือสะพานฝั่งนี้จะเป็นสะพานคู่รักค่ะทำไมถึงคู่รักก็นี่แหละค่ะ จะมีคนมาคล้องกุญแจต่างๆ มากมายนะคะ ที่แสดงความจำนงว่าฉันรักกันณสะพานแห่งนี้ เราไม่ได้เตรียมกุญแจมาแต่ไม่รู้จะคล้องกับใครเหมือนกันค่ะคล้องกับคุณผู้ชมนะคะ อย่าไปแอบอ่านของเขาเลยใครเป็นใครนะคะ แต่ว่ามันก็จะเป็นแบบเอกลักษณ์ดีค่ะ ทั้งสะพานนี้นะคะ จะมีพวงกุญแจ มีลูกกุญแจมีแม่กุญแจค่ะ คล้องเต็มไปหมดทั้งสะพานเลยค่ะ อยากไปซื้อกุญแจมาคล้องจุงเบย ข้างหน้าเราจะถึงสวนแล้วค่ะที่จะพาผู้ชมมาท่องเที่ยวกันนั่นเองค่ะ แต่พูดถึงเมืองนี้นะคะเขาบอกว่าได้รับการนะคะขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกเหมือนกันค่ะ ในปี 1997 ค่ะ องค์การยูเนสโกนะคะ ให้ที่นี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ค่ะที่เป็นมรดกโลกค่ะ ถึงสวน Mirabell แล้วค่ะ นี่ก็คือสวนสาธารณะนะคะ ที่ในช่วงฤดูใบไม้ผลิเนี่ยดอกไม้ต่างๆ ที่อยู่ตามพื้นนี่นะคะ ที่เป็นรูปทรงเลขาคณิตทั้งหมดเนี่ยค่ะจะผลิดอกนะคะ ตัดกับสนามหญ้านะคะ สีเขียวก็จะมีสีสันที่สดใสสวยงามทีเดียวค่ะ แต่เดิมบริเวณนี้เป็นในส่วนของพระราชวังนะคะสวนแห่งนี้ชื่อว่า Mirabell นั่นเองค่ะ ตอนนี้ก็เป็นสวนสาธารณะใจกลางเมืองค่ะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากริมแม่น้ำที่เราเดินมานะคะ ข้ามถนนมานิดเดียวก็จะถึงสวนแห่งนี้นั่นเองค่ะ สวนนี้นะคะต้องบอกว่านอกจากความสวยงามยิ่งใหญ่อลังการเป็นหนึ่งในส่วนของพระราชวังแล้วค่ะ ที่นี่เคยเป็นหนึ่งในฉากของหนังที่สำคัญด้วยค่ะ เรื่องของ The Sound of Music นั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะสวนแห่งนี้นะคะ พระจักรพรรดิฟรานโจเซฟค่ะ ก็ได้ยกสวนแห่งนี้นะคะ เป็นสวนสาธารณะค่ะ ออกแบบโดยชาวอเมริกัน ตามทางเดินนะคะ นอกจากจะจัดสวนสไตล์บาร็อกเนี่ยค่ะสวนสไตล์บาร็อกก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ กับหินนะคะที่เป็นรูปปั้นเทพเจ้ากรีกโรมันเนี่ยค่ะเขาเรียกว่าเป็นสวนสไตล์บาร็อกค่ะ ก็จะมีเนี่ยรูปปั้นเทพเจ้ากรีกเนี่ยค่ะ ตามทางเดินต่างๆนะคะ สลับกับการตกแต่งสวนสไตล์ของบาร็อกที่จะมีดอกไม้นะคะ ที่เรียงรายอยู่บนพื้นหญ้าแบบนี้ค่ะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ เมืองนี้ก็สวยไปอีกแบบค่ะ ยามที่พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินนะคะ สมแล้วค่ะเมืองนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งเมืองค่ะที่ได้รับนะคะ การขึ้นทะเบียนนะคะ จากองค์การยูเนสโกค่ะ ให้เป็นสมบัติของโลกอีกแห่งหนึ่งค่ะ ในปี 1997 นั่นเองค่ะ แหมวันนี้น่าเสียดายจังเลยอยากพาคุณผู้ชมไปเที่ยวต่อนะคะ แต่หมดช่วงของติ๊กค่ะช่วงหน้าเป็นช่วงของ Say Hi New Generation ไปพบกับพวกเขากันนะคะ แต่สำหรับติ๊กนะคะ เรากลับมาพบกันสัปดาห์หน้าค่ะ มาดูนะคะว่าศุกร์หน้าติ๊กจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปพบกับเรื่องราวสุขๆกันยังไงอีกค่ะ ที่ไหนยังไงอย่าลืมติดตามชมด้วยนะคะ กุชนะค่ะ สวัสดีค่ะ ติดตามคลิปได้อย่างต่อเนื่องไม่มีพลาดสักตอนเลยนะคะ เพียงติดตามช่อง North Star Channel ค่ะ กดที่ปุ่ม subscribe นะคะ และกดปุ่มระฆังด้านล่างเพียงเท่านี้เองค่ะ